สวัสดีค่ะ ด่วนที่สุดจังหวัดนี้รับมือน้ำท่วม 24 ชั่วโมง ด่วนที่สุดกรมชลประทานแจ้งทุกหน่วยงาน จังหวัดนี้รับมือน้ำท่วม 24 ชั่วโมง 26 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา โทรสารกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดนนทบุรี ด่วนที่สุดจากผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีถึง ประชาสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรี นายอำเภอเมืองนนทบุรี นายอำเภอปากเกร็ด นายอำเภอบางกรวย นายกเทศมนตรีเทศบาลนครทุกแห่ง นายกเทศมนตรีเมืองบางกรวย นายกเทศมนตรีเมืองบางศรีเมือง นายกเทศมนตรีเมืองไทรม้า ด้วยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง ได้มีโทรสารด่วนที่สุดที่มทกปพก ลงวันที่ 26 กันยายน 2564 ได้รับการประสานจากกรมชลประทานแจ้งว่า ช่วงที่ผ่านมามีฝนตกสะสมต่อเนื่องบริเวณประเทศไทยตอนบน และกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ 26 ถึง 30 กันยายน 64 ร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ทำให้ยังมีฝนตกหนักบางพื้นที่และบริเวณภาคกลาง ส่งผลทำให้มีปริมาณน้ำไหลลงเหนือเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราเพิ่มมากขึ้น โดยคาดการปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีวัดน้ำ C2 จังหวัดนครสวรรค์ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 2,400 ถึง 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งกรมชลประทานได้ใช้การบริหารจัดการน้ำ รวมทั้งตัดยอดน้ำเข้ากลุ่มที่ลุ่มต่ำทั้งสองฝั่ง แต่ยังคงจำเป็นต้องปรับเพิ่มปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ระหว่าง 2,400 ถึง 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 0.3 ถึง 1 เมตร ระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 กันยายน 64 ในบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำ เพื่อให้การรับมือกับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้น เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรี จึงให้ถือปฏิบัติตามแนวปฏิบัติดังนี้ 1. ให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและประเมินสถานการณ์ที่อาจส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิด แจ้งเตือนประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ริมน้ำและพื้นที่น้ำขังซ้ำซาก ให้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ พร้อมทั้งเตรียมทรัพยากร เครื่องจักรกล สาธารณภัย และแผนเผชิญเหตุ รวมถึงกำลังเจ้าหน้าที่ให้มีความพร้อม บรรเทาภัย ปฏิบัติงานอำนวยความสะดวก และให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยตลอด 24 ชั่วโมง 2. ประกาศประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนบริษัทห้างร้านที่ประกอบกิจการริมแม่น้ำเจ้าพระยา อาทิ งานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง แพร้านอาหาร รวมถึงประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ขอให้เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด 3. รายงานสถานการณ์ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น ให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรี ทราบทันทีเมื่อเกิดเหตุที่หมายเลขโทรศัพท์ 025912471 โทรสาร 025912474 เพื่อรายงานผู้บังคับบัญชาทราบต่อไป กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรี จึงขอให้ถือปฏิบัติในส่วนที่เกี่ยวข้องตามข้อสั่งการดังกล่าว โดยเคร่งครัด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณค่ะ